ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์อยากเห็นคนไทยสุขภาพดีทั่วหน้า เราขอท้าเศรษฐกิจตกยกขบวนสินค้ามาลดกระหน่ำกับโปรโมชั่น Healthy and Lifestyle คืนสุขภาพดีให้ชีวิตฟิตเกินร้อย ฟิตทั้งกายฟิตทั้งใจด้วยสินค้าราคาพิเศษลดตั้งแต่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มากันครบทั้งหนังสือธรรมะโดยพระมหาสมปอง หนังสือเมนูสุขภาพจากนดาพับบิชชิ่ง หนังสือพูดได้ซีรีส์คบบัณฑิตติดรถฟังโดยบัณฑิตและแมรี่อึ้งรังสี เสื้อและกางเกงกันฝนคาราน่า สินค้าลิขสิทธิ์จากพอลแฟรงค์ ตามมาด้วยหมอนรองคอ memory foam ราคาพิเศษ หกร้อยห้าสิบ บาท จากปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กระเป๋าเดินทางพับได้คลิปส์ขนาด ยี่สิบ นิ้ว พร้อมกระเป๋าสวมเก็บราคาพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท จากปกติ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ปิดท้ายด้วยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโปรแกรมแอนตี้ไวรัสแพนด้ามาคืนสุขภาพดีให้ชีวิตฟิตเกินร้อยได้แล้วกับ ซีเอ็ด Book Center ทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น